ตลาดนัดหมู่บ้านครับผม <laughs>
โอเคเตอร์ เออไปที่ไหน
บ่ พอดีมาหาซื้อ ซื้อ โอ้นี่ตัวนี้ หอย หอยก็มีหอยกาบครับหอยกาบ ตัวละร้อย พูดแต่พอคนขาย ปลาหมึกก็มีครับ ตลาดนัดน้อยๆครับว่าไงครับพอจะไปหาซื้อตำบักหุ่ง ครับผม มาเบิ่งตลาดนัดครับ หัวปลา แบบเดียวผักก็มีครับ
ว่าทางใด
โอ้ ราคาร่มดีขนาดนี้ อันนี้บักลำไยครับหมดบักลำไยกันนี่
ข่อยบ่ใส่ผงชูรสไงข่อยก็เลย
อืม
บ่ได้ เอาผลซอยมีซอย ใบใส่อยู่ไหนมีใบเขียว
แล้วตำบักหุ่งบ่โอ้ยมาซื้อตำบักหุ่งครับผม แม่ค้าเอาตำบักหุ่งให้แน่ ตำส้มตำ
เรานี่ ชอบใส่ร้ายคนอื่นเขานะ ทำอะไร
ตำผสมครับ ซื้อตำบักหุ่งมันครับ นี่นะครับตลาดน้อยครับผมตลาดบ่ใหญ่ดอก หกโมงสิบนาทีครับ
แต่ที่คือแม่เว้ย
บ่เปรี้ยวเด้อ อ่า เดี๋ยวไปหาเบิ่งอย่างอื่นครับ ซื้อตำบักหุ่งนี่แหละ
สี่พันอีก
แม่คุยกับผมก่อนแม่ก็ว่า
ผักกับผักก็มี
พอมีคนคุยได้ไหม
มีไข่ครับ ตลาดน้อยตลาดบ่ใหญ่ดอกครับ หมู
เดี๋ยวเดินไปเดินมา
ปลาทู มีทุกอย่างเลยครับ เอาเอายังล่ะ จะซื้อไก่ก่อนครับ แป๊บนึง
ขอบคุณเลยนะขอบคุณเลย
ใส่ไก่ครับ ปลาแดกกระจอม อืมครับมีทุกอย่าง ขนมก็มีครับขนม ได้แล้วได้แล้วได้ได้ชมได้ตำบักหุ่งแล้ว กินตำบักหุ่ง นะครับผมนะครับ อ่าโอเคครับผมตลาดน้อยๆครับ หกโมงแล้วครับหกโมงครึ่งคนกับพากันนี้แหละครับ อ่าโอเคครับผมโอเคครับอ่า พามาแวะชมตลาด นัดครับผมน้อยๆวันนี้มีเวลากันเลยมา เดินครับ อ่าครับผมโอเคครับขอบคุณครับ